เบอร์สองเบอร์สองเบอร์สอง สวัสดีครับ ผมนายนิกร ศิริอุดม หรือปลัดเจ็ก เป็นลูกของคุณพ่อบุญเลิศ คุณแม่บุญชูศิริอุดม ผมเกิดที่บ้านทะเลตำบลเสมาอำเภอสูงเนิน จบการศึกษาปริญญาตรีนิติศาสตร์บัณฑิต จากมหาวิทยาลัยรามคำแหง ปริญญาโทรัฐศาสนศาสตร์ มหาบัณฑิตการปกครองท้องถิ่น มหาวิทยาลัยขอนแก่น ประสบการณ์ทำงานรับราชการเป็นปลัดเทศบาล ปลัดองค์การบริหารส่วนตำบล บริหารงานการปกครองท้องถิ่นโดยตรง มีผลงานเป็นที่ประจักษ์ ผมมีคติประจำใจ เกิดมาต้องตอบแทนคุณแผ่นดิน นโยบายทีมเสมาสร้างสรรค์ในการพัฒนาตำบลเสมา พัฒนาทุกด้านประสานงานไว จริงใจประชา ด้วย หก นโยบายพัฒนาแบบยั่งยืนที่พร้อมขับเคลื่อนเพื่อคนทุกวัย นโยบายที่หนึ่งโครงสร้างพื้นฐานที่เป็นระบบเพื่อโอกาสของคนเสมา ถนนดี ไฟฟ้าสว่าง ประปาทั่วถึง ซึ่งในตำบลเสมาของเรานั้นนะครับ ก็มีปัญหาเรื่องถนนหนทางอยู่ ซึ่งเราจะต้องมีการพัฒนาต่อไป ประสานงานหน่วยงานเร็ว ซึ่งเป็นเรื่องสำคัญที่เราจะต้องในการพัฒนา เราจะต้องมีการประสานงานในหน่วยงานต่างๆ เพื่อมาพัฒนาตำบลของเรา พัฒนาที่สาธารณประโยชน์ ซึ่งในตำบลเสมาของเรานั้นมีที่สาธารณประโยชน์อยู่หลายแห่ง และก็เราก็จะนำที่สาธารณประโยชน์นั้นมาพัฒนาเพื่อพี่น้องประชาชน นโยบายที่สอง บูรณาการสร้างสิ่งแวดล้อมที่ดี จะมีการจัดระเบียบปรับปรุงระบบการจัดการขยะอย่างเป็นระบบ ซึ่งในการลงพื้นที่แต่ละครั้งนั้นได้รับการร้องเรียนได้รับการบอกกล่าวจากพี่น้องประชาชนว่าปัญหาการจัดการขยะนั้น อยากให้ทางองค์การบริหารส่วนตำบลนั้น มีการจัดระบบระเบียบให้ดีมากยิ่งขึ้น และก็เราจะมีการเพิ่มพื้นที่สีเขียว สร้างปรับปรุงพื้นที่สาธารณะ ซึ่งในตำบลเสมาของเรานั้น มีเมืองเสมาซึ่งเป็นเมืองหลัก ซึ่งในอนาคตต่อไปนั้นจะต้องถือว่าเป็นเมืองท่องเที่ยว เพราะเรามีทั้งเมืองเสมา มีทั้งพระพุทธไสยาสน์พระนอน เราก็จะต้องมีการปรับปรุงทั้งระบบนะครับ ให้มีสวนสาธารณะ ให้ยืนอยู่บริเวณถนนสามารถมองไปที่เมืองเสมาได้ ซึ่งเมืองเสมานั้นสวยงามอยู่แล้ว แต่พี่น้องประชาชนไม่สามารถที่จะมองทะลุเข้าไปได้ ถ้าไม่เข้าไปด้านใน ถ้าเข้าไปด้านในก็จะคำนึงถึงความปลอดภัยด้วย เพราะฉะนั้นถือว่าเป็นเมืองหลักที่เราจะต้องพัฒนาตรงนี้นะครับ ให้ถึงกันให้ได้ แล้วก็ ใจกลางของตำบลเสมาก็คือบึงทะเล ในโอกาสต่อไปนั้นบึงทะเลนั้นน่าจะเป็นสวนสาธารณะ ได้อย่างดีเราก็จะประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการที่จะขุดลอก บึงทะเลในการที่จะ ปรับปรุงเป็นสวนสาธารณะ พักผ่อนหย่อนใจแล้วก็ให้พี่น้องประชาชนได้ ได้ออกกำลังกาย ซึ่ง ให้มีลักษณะเป็นน้องๆบุงตะหลัวก็จะเป็นการที่ดีมากครับ ซึ่งพี่น้องประชาชนก็เห็นดีเห็นงามด้วยหลาย ประการนะครับที่สามก็คือเมืองคุณภาพ ชีวิตดี สูงวัยหัวใจวัยรุ่น เราจะมีการพัฒนาศักยภาพของผู้สูงอายุซึ่งในตำบลของเรานั้นมีผู้สูงอายุ จำนวนมากแต่ ก็จะต้องมีการพัฒนาศักยภาพถือว่าเป็นคลังสมองเป็น คุณูปการของ ตำบลเสมานะครับผู้สูงอายุก็จะได้มาดูแล ตำบลของเราร่วมด้วยช่วยกัน อันที่สองก็คือการบริการกู้ชีพฉุกเฉินเพื่อให้บริการประชาชน ชาวตำบลเสมาสิ่งนี้นะครับเป็นสิ่งที่หมายมั่นปั้นมือของ ทีมเสมาสร้างสรรค์นะครับที่อยากจะให้มีรถกู้ชีพฉุกเฉินไว้บริการพี่น้องประชาชน ในตำบลเสมาเพราะในอำเภอสูงเนินมีสิบเอ็ดตำบลแต่ว่า ตำบลเสมาของเรานั้นไม่มีรถกู้ชีพฉุกเฉินเหมือนที่อื่นเพราะฉะนั้นในการลงพื้นที่ไปหาพี่น้องประชาชนนั้น ก็ ไปพบว่าพี่น้องประชาชนบางท่านก็ยังเป็นผู้ รายได้น้อยนะครับเป็นผู้ด้อยโอกาส เจ็บไข้ได้ป่วยผู้สูงอายุ ผู้พิการนะครับเวลาจะไปหาหมอนะครับก็จะเป็นเรื่องที่ลำบากแต่เราก็จะนะครับมีรถกู้ชีพฉุกเฉินไว้บริการพี่น้องประชาชนในการดูแลสุขภาพ อันที่สามก็คือส่งเสริมอาชีพประชาชนและสร้างโอกาสให้ผู้พิการ ในตำบลเสมาของเรานั้นนะครับมีอาชีพ หลากหลายแต่มีอาชีพเกษตรกรรมเป็นอาชีพ หลัก ซึ่งอาชีพเกษตรกรรมพี่น้องประชาชนในตำบลเสมาณปัจจุบันได้มีการเปลี่ยนแปลงไป เป็นการปลูกพืชผลไม้นะครับเช่นอินทผลัมแคนตาลูปมะละกอฮอลแลนด์หรือนะครับ องุ่นนะครับในตำบลเสมาของเราก็มีแล้วเพราะฉะนั้นนี่แล้วก็ มี อีกอย่างหนึ่งก็คือมีการเย็บผ้านะครับหลายอย่างที่ลงพื้นที่ไปนี่ก็สามารถที่จะไปพบปะพี่น้องประชาชนเราจะมีนโยบายในการส่งเสริมอาชีพของพี่น้องประชาชนและ อีก ผู้หนึ่งที่เราจะต้องดูแลคือผู้พิการผู้พิการในตำบลของเรานั้นนะครับก็จะมี อ่า ท่านนะครับที่ผู้พิการ ผู้ติดเตียงอยู่ในบ้านเพราะฉะนั้นเราก็จะต้องดูแลตรงนี้และก็ เข้าไปดูแลอย่างเป็นนโยบายที่สี่เมืองแห่งการศึกษาศาสนา วัฒนธรรม เราจะมีนโยบายในการพัฒนาการศึกษาพัฒนาคนคนพัฒนาท้องถิ่น การที่จะให้ท้องถิ่น เจริญพัฒนาต่อไปได้นั้น ประชาชนในท้องถิ่นนั้นจะต้องได้รับการศึกษา ที่ดีขึ้น ในหลายมิตินะครับเพราะฉะนั้น การพัฒนาคนถือว่าเป็นเรื่องสำคัญเช่นเช่น ประเทศสิงคโปร์เขาเจริญได้ก็เป็นเพราะว่า เขามีการพัฒนาคนเป็นหลักนะครับมีการทำนุบำรุงศาสนาสืบสานประเพณีวัฒนธรรมท้องถิ่น สู่การเป็นเมืองท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม ซึ่งเรามีความโชคดีที่ตำบลเสมาของเรานั้นถือว่าเป็นเมืองโบราณเรา มีพระพุทธไสยาสน์ หนึ่งพันสามร้อย ปีที่ เราจะพัฒนาไปสู่ การเป็นเมืองท่องเที่ยว เชิงวัฒนธรรมนะครับเพราะฉะนั้น ตรงนี้นะครับเราก็จะมีไปเชื่อมโยง การคมนาคม ในพื้นที่นะครับให้สามารถ อำนวยความสะดวกให้กับ นักท่องเที่ยวนะครับ นโยบายที่ห้า เมืองสุขภาพดีกีฬาดี ท่องเที่ยวรุ่งเรือง เราจะมีเมืองแห่งกีฬาเนื่องจากว่าในตำบลเสมาของเรานั้นนะครับ จะมีการแข่งขันกีฬาเป็นประจำทุกปีสามสิบกว่าครั้งแล้วนะครับเพราะฉะนั้นนี่มี เด็กหนุ่มในตำบลของเรานะครับมีการฝึกฝนมีการไปซ้อมมีการไปแข่งกีฬาแล้วก็หัวใจของเขาเป็นหัวใจของ กีฬานะครับเราอยากจะส่งเสริม วัยรุ่นของเรานะครับให้ห่างไกลจากยาเสพติดโดยใช้กีฬานะครับและกีฬาจะนำพาเขา ไปสู่ความโดดเด่นในทางอาชีพของเขาด้วยนะครับและสิ่งหนึ่งนะครับในตำบลเสมาของเรานั้นนะครับก็คือ การเป็นเมืองสุขภาพซึ่งพี่น้องประชาชนหลายหมู่เหล่านะครับที่สนใจการออกกำลังกายในตอนเช้าๆเนี่ยเราจะเห็นนะครับว่าไปออกกำลังกาย บริเวณถนนหนทางต่างๆบริเวณ สวนสาธารณะที่มีอยู่นะครับ ถือว่าเป็นคนรักสุขภาพนะครับเพราะฉะนั้นทางองค์การบริหารส่วนตำบลนั้นจะต้องมีการส่งเสริมกีฬาและนันทนาการให้กับ พี่น้องประชาชนนะครับ และอีกประการหนึ่งนะก็คือการท่องเที่ยววิถีชุมชนเชิงวัฒนธรรมนะครับหลังจากที่เรามีการ พัฒนาให้เป็นเมืองท่องเที่ยวนั้นนะครับเราจะไม่ให้นักท่องเที่ยวที่มาบ้านเรามาไหว้พระนอนมาเที่ยวเมืองเสมาแล้วกลับเลยเราก็จะ ต่อยอดให้ไปมีโฮมสเตย์นะครับให้ประชาชนที่เป็นนักท่องเที่ยวนั้นนะครับได้มาพักบ้านเรารายได้ก็จะตกที่บ้านเราด้วยนะครับ ประการสุดท้ายก็คือนโยบายที่หกซึ่งเป็นนโยบายสำคัญสำหรับคนรุ่นใหม่โดยเฉพาะ ทั้งคนรุ่นใหม่และคนรุ่นเก่าก็คืออาสภาพลเมืองอาเสมาร่วมสร้างร่วมพัฒนาและตรวจสอบได้ จะมีการเปิดเวที ประชาชนนะครับให้ประชาชนนั้นได้แสดงความคิดเห็นในการร่วมพัฒนา ความต้องการของพี่น้องประชาชนร่วมวางแผนพัฒนาตำบลเสมาเราจะให้ประชาชนนั้นนะครับเข้ามามีส่วนร่วม มากที่สุดนะครับ ทุกขั้นตอนนะครับที่เราดำเนินการประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมเท่าไหร่นะครับก็จะมีความ โปร่งใสซึ่งเป็นขั้นตอนต่อไปว่าเสมาโปร่งใสตรวจสอบได้ทุกขั้นตอนของการดำเนินการไม่ว่าเรื่องแผนเรื่องงบประมาณเรื่องการจัดซื้อจัดจ้างต่างๆนั้นนะครับเราจะต้องให้ประชาชนได้ทราบด้วย องค์การบริหารส่วนตำบลเสมานั้นนะครับ รู้อะไรประชาชนก็ควรจะรู้ด้วยนะครับ และประการสุดท้ายเรื่องของคนรุ่นใหม่โดยเฉพาะนะครับก็คือเราจะมีสภาเยาวชนและก็พลเมืองรุ่นใหม่ร่วมขับเคลื่อนท้องถิ่นของเราสิ่งนี้นะครับก็คือเป็นสิ่งที่คนทุกๆรุ่นนะครับจะต้องให้ความสนใจใน รุ่น Gen Z Gen Z นะครับซึ่งถือว่าเป็นเรื่องสำคัญณปัจจุบันนะครับเราต้องให้ความสำคัญกับคนรุ่นใหม่ซึ่งแม้กระทั่งผู้บริหารของท้องถิ่นนั้นณปัจจุบันอายุสามสิบห้าปีจะถูกลดลงไปเหลือเพียงยี่สิบห้าปีซึ่งเป็นความสำคัญที่ให้กับคนรุ่นใหม่นะครับได้เข้ามาพัฒนาบ้านเมืองของเรานะครับ สิ่งทั้งหลายทั้งปวงนี้นะครับก็คือในหกนโยบายที่ทางผมและทีมเสมาสร้างสรรค์นะครับได้ กลั่นกรองนโยบายออกมาเพื่อพี่น้องประชาชน ถ้าหากว่าพี่น้องประชาชนนะครับอยากจะหากพี่น้องประชาชนอยากใช้ผมปลัดนิกรศิริอุดม และซึ่งประกอบไปด้วยนะครับท่านสมชาติศรีหมงคล อดีตรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเสมา ท่านวีรชัยกิมสูงเนินอดีตรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเสมา ท่านประดิษฐ์อูสูงเนินอดีตสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลเสมา ทั้งสามท่านและตัวผมจะรวมพลังกันในการพัฒนาตำบลเสมาของเรานะครับ ฉะนั้นนะครับถ้าอยากใช้ผมและทีมงานก็เลือกผมและทีมงานไปรับใช้ท่าน โปรดกาเบอร์สองเบอร์สองเบอร์สอง